ตอนนี้มาดูความเดือดร้อนหลายพื้นที่ตอนนี้ฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมระดับน้ำเนี่ยเพิ่มสูงนะคะอย่างที่ปากบางที่นครพนมค่ะดูภาพมุมสูงโอ้โห น้ำปริ่มแล้วคือบ้านเรือนที่อยู่ติดริมน้ำตอนนี้ต้องขนของขึ้นที่สูงกันแล้วนะคะ
ครับ
ดูความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนกันหน่อยในพื้นที่ต้องใช้คำว่าเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องจริงๆเพราะว่าฝนยังคงตกหนักแล้วก็ลำน้ำสาขาต่างๆเริ่มเกินความจุแล้วค่ะพอมันเกินความจุแบบนี้มันก็ท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนนะคะอย่างที่บ้านปากบังตำบลพิมานอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมจุดนี้ชาวบ้านบอกเลยโอ้ตรงนี้ท่วมทุกปีท่วมซ้ำซากเพราะว่าต้องรับน้ำจากลำน้ำสองสายก็คือลำน้ำก่ำกับลำน้ำบังรวมเป็นสายเดียวกันแล้วก็ไหลลงสู่แม่น้ำโขงอะค่ะ
ครับ
น้ำมันก็จะล้นตลิ่งแล้วก็ท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำพื้นที่การเกษตรตรงนั้นมีนาข้าวประมาณ 3,000 ไร่ตอนนี้ได้รับผลกระทบแล้วนะคะถ้าฝนตกลงมาเพิ่มอีกหรือว่าน้ำจากหนองหานสกลนครมาอีกนาข้าวเสียหายหนักแน่ๆกรมชลประทานนครพนมใช้วิธีนี้ค่ะตอนนี้เร่งเปิดประตูระบายน้ำบรรเทาความเดือดร้อนก่อนและประกาศเตือนให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงที่บ้านปากบังเก็บของขึ้นที่สูงจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังดูแลให้ความช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ
ครับ
อีกสักพื้นที่หนึ่งค่ะที่วังทองจังหวัดพิษณุโลกแม่น้ำวังทองที่ไหลผ่านตัวเมืองตอนนี้ก็เข้าสู่ภาวะวิกฤตแล้วนี่มุมสูงอีกมุมหนึ่งก็จะเห็นเหมือนกันว่ามันใกล้จะถึงจุดที่ล้นตลิ่งแล้วนะคะและบางพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำน้ำจากแม่น้ำวังทองก็ล้นเข้าท่วมแล้วอย่างพื้นที่การเกษตรตอนนี้เสียหายและไม่ต่ำกว่า 900 ไร่ด้วยกันระดับน้ำตามรายงานบอกว่าเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตลิ่งบางจุดก็ทรุดตัวตอนนี้พี่น้องประชาชนเร่งเคลื่อนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงกันแล้วค่ะ ในขณะที่เขตเทศบาลตำบลวังทองซึ่งต้องบอกว่าเป็นเขตเศรษฐกิจพื้นที่สำคัญก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อเนื่องนะคะเพราะว่าเหลืออีกแค่ 40 เซนติเมตรจะถึงจุดล้นตลิ่งเทศบาลก็เตรียมทั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่1เครื่องกระสอบทราย
ครับ
3,000 ลูกทำเป็นแนวกันน้ำกันเข้าบ้านพี่น้องประชาชนเอาเรือติดเครื่องยนต์2ลำแล้วก็ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนชาวบ้านเก็บของขึ้นที่สูงนะรับสถานการณ์ฉุกเฉินได้ตลอด 24 ชั่วโมงถ้าฝนตกลงมามันอาจจะเจอระดับน้ำวิกฤตแล้วก็ล้นตลิ่งได้ค่ะ
ครับ